สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขนาดนี้ เราอยู่ในเกมใช่ไหมเดี๋ยวมี The Hulk อยู่ The Hulk ไม่รู้อยู่ไหนละ The Hulk เห็นนี่ไหม เป็นเลือดของที่ The Hulk ฆ่า รู้คิดว่าเปล่า เดี๋ยว The Hulk ก่อน The Hulk หายไปไหนแล้ว เฮ้ย นี่ก็คือ เห็นไหมหนูเจอที่ เขียนด้วย
ใช่ ไม่รู้ต้อง
เขียนไงเขียนอะไรดีเนส เขียนนิวไหม
ไม่รู้ดิ
เขียนชื่อตัวเองแล้วกัน ชื่อตัวเอง
เฮ้ย
เขียนชื่อตัวเอง
ได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิได้เป็นอะไร นี่คืออะไร ลุยอะไร ไม่มาเพิ่มใหม่ด้วยเนี่ย กลายเป็นอันนี้แหละเพิ่มใหม่เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมตอนเพิ่มใหม่ เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม <laughs> ตอนเพิ่มใหม่ นี่แล้วกันในสอนนี้ใช่ไหม เห็นเนดิเนี่ยนี่ค่ะ
นอ
เอ
เฮ้ยต้องเขียนสระเอก่อนนิว
สระเอหาก่อนสระเออยู่ไหนอ่ะ นอ เอสอ เอส
โอเคถูกเลย
เดี๋ยว เอายังเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวดูดิ พี่มี่ เขียนอะไรดี นี่คือตาหารที่โดนหักก็ เดี๋ยวหักหาย ไปอย่าหักหายเดี๋ยวหักหาย เดี๋ยวหักหายไปไหนน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวหักหาย ไปไหนแล้วเดี๋ยวหักอะ เดี๋ยวหักกลับบ้านนอนแล้ว นี่นะเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักอยู่นี่เอง นี่คือเดี๋ยวหักนะครับทุกคนนะครับ ยักษ์ไว้ใหญ่มาก ดูเดี๋ยวฮักนะ นะคะคุณ นี่ก็เกมพีปุ๊บจ้า เจอนี่เห็นไหมจะตายยัง ไม่ตายใช่ไหมนี่ ตายแล้ว แค่นี้ก็ตายแล้ว เฮ้ยมันเพิ่มใหม่แล้วเพิ่มใหม่แล้วเฮเนสนายเฮเนสเพิ่มใหม่มาเป็นอันนี้แล้วตันเขียนเนส อันนี้อะไร ไม่รู้อะไรรองเท้าเปล่า นี่อะไรอ่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมนี่คือเกมอะไร เกม People Playground
Are you tired of playing normal animals?
เฮ้ยต้องพัฒนาเปล่า
Let's play the Battle Pass to receive new aquatic animals.
ฉันอะต้องเนี่ยเดี๋ยว ต้องอันนี้ดูนะฉันจะทำซ่อมอะไร นี่จะซ่อมอะไรให้ดูเดี๋ยวนี้
อุ้ย
นี่จะซ่อมรถดีกัน รถแล้วกันรถ รถ เดี๋ยวจะสร้างรถนะครับ ทุกคนทุกท่าน ท่านจะสร้างรถแล้ว เฮ้ยทำไมมันเป็นขาวๆอ่ะ มันเกมไม่ได้ขาวๆ เกินพอ ฮะ นี่ดูนี้ดาวเนดูนิวจะทำอะไรให้ดูนี่ ไม่ทำไมมันเป็นกระดาษ มันทำไมมันต้องขาวๆอ่ะต้องแบบถ่ายอ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไร ไม่เล่นแล้วอ่ะ ดูดิยังเป็นอยู่ไหม ทำไมเป็นเกมเป็นอะไรอ่ะเฮียเนท เกมนี้เป็นอะไรมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ต้องลบทิ้งโหลดไหมเปล่า รู้แหละเป็นอะไร ไม่เห็นเป็นเลย ไม่เห็นเป็นเลย ต้องเอาเหรอโหลด เฮ้ยมันเป็นถ่าย มันขับถ่ายไงอ่ะเนี่ย มันถ่ายรูป ต้องแบบนี้นี่ดูนี่ นี่ต้องแบบนี้ ดู นี่ไม่เห็นเป็นเลย หนูสายตาหมดแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เล่นแล้ว บ๊ายบาย